สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะสัปดาห์ที่ 40 หน่วยก้าวอย่างภาคภูมิสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทบทวนบทเรียนคณิตศาสตร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ทบทวนบทเรียนคณิตศาสตร์จำนวนตัวเลข 1-10 ค่ะ มะเขือเทศ 1 ลูก แทนค่าตัวเลข 1 อาราบิก 1 ไทย และก็คำอ่านคำว่า 1 ค่ะ 1 อาราบิก 1 ไทย และก็คำว่า 1 ค่ะ และก็มะเขือเทศ 1 ลูกค่ะ แอปเปิ้ล 2 ลูก แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 2 2 อาราบิก 2 ไทย และก็คำว่า 2 ค่ะ เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย และก็คำว่า 2 ค่ะ และก็จำนวนของรูปภาพก็คือแอปเปิล 2 ลูกค่ะ 1 2 3 เลมอน 3 ลูก แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 3 3 อาราบิก 3 ไทย และคำว่า 3 ค่ะ 3 อาราบิก 3 ไทย และก็คำว่า 3 ค่ะ แทนค่าจำนวนรูปภาพ เลมอน 3 ลูกค่ะ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูก ราสเบอร์รี่ 4 ลูก แทนค่าจำนวนตัวเลขด้วยเลข 4 อาราบิก เลข 4 ไทย และก็คำอ่านคำว่า 4 ค่ะ 4 อาราบิก 4 ไทย และก็คำอ่านคำว่า 4 ค่ะ และก็แทนค่าจำนวนรูปภาพราสเบอร์รี่ 4 ลูกค่ะ สับปะรด 1 2 3 4 5 สับปะรด 5 ลูก แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 5 เลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทย คำอ่านคำว่า 5 ค่ะ เลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทย และก็คำว่า 5 ค่ะ แทนค่าจำนวนรูปภาพด้วยสับปะรด 5 ลูกค่ะ 1 สตรอเบอรี่ 1 2 3 4 5 6 สตรอเบอรี่ 6 ผล แทนค่าจำนวนตัวเลขด้วยเลข 6 อาราบิก 6 ไทย และก็คำว่า 6 ค่ะ 6 อาราบิก 6 ไทย และก็คำว่า 6 ค่ะ แทนค่าจำนวนรูปภาพด้วยสตรอเบอรี่ 6 ลูกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แอปเปิลสีแดง 7 ลูก แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 7 อาราบิก 7 ไทย และคำว่า 7 ค่ะ 7 อาราบิก 7 ไทย และก็คำว่า 7 ค่ะ แทนค่าจำนวนรูปภาพแอปเปิลสีแดง 7 ผลค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็ดสีเขียวมี 8 ดอก แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 8 อาราบิก 8 ไทย และก็คำอ่านคำว่า 8 ค่ะ 8 อาราบิก 8 ไทย และก็คำว่า 8 ค่ะ และแทนค่าจำนวนรูปภาพ เห็ดสีเขียว 8 ดอกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พริกหยวกสีเหลือง มีจำนวนรูปภาพ 9 รูป แทนค่าตัวเลขด้วยเลข 9 อาราบิก เลข 9 ไทย และก็คำอ่านคำว่า 9 ค่ะ เลข 9 อาราบิก เลข 9 ไทย และก็คำว่า 9 ค่ะ แทนจำนวนรูปภาพพริกหยวกสีเหลือง 9 รูปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หัวหอม สีแดง มีทั้งหมด 10 หัว แทนค่าตัวเลขด้วยตัวเลข 10 อาราบิก 10 ไทย และก็คำว่า 10 ค่ะ 10 อาราบิก 10 ไทย และก็คำว่า 10 ค่ะ แทนรูปจำนวนรูปภาพหัวหอม 10 หัวค่ะ การทบทวนตัวเลขจำนวน 1 ถึง 10 ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทบทวน และก็ฝึกจำฝึกเขียนตัวเลข 1 ถึง 10 ให้แม่นๆนะคะ แล้วเราก็จะเก่งเองค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ หรือเราอาจจะใช้อุปกรณ์เครื่องเขียนหรืออุปกรณ์ภายในบ้านของเราอย่างเช่นสี เอามานับเป็นค่าแทนรูปภาพจำนวนรูปภาพก็ได้นะคะ เราจะได้ฝึกบ่อยๆ แล้วก็ฝึก จะบ่อยๆเราจะได้จำได้และก็เก่งนะคะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดงานศิลปะหน่วยก้าวอย่างภาคภูมิสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์แต่ละชนิดและเติมจำนวนตัวเลขลงในช่องว่างด้านล่างให้ถูกต้องและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ และที่สำคัญเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาไทย แบบฝึกหัดภาษาไทยวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานคำว่า ถ้วยค่ะ เรามาสะกดคำว่าถ้วยพร้อมกันนะคะ ถ้วยสะกดว่าทออัวยอถวย ถวยไม่โท ถ้วย ถ้วยสะกดว่าทออัวยอถวย ถวยไม่โท ถ้วยค่ะ ต่อมาแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำศัพท์คำว่า zebra zebra แปลว่าม้าลายนะคะ สะกดพร้อมคุณครูเลยค่ะ Z E B R A zebra แปลว่าม้าลาย Z E B R A zebra แปลว่าม้าลายค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้และสัปดาห์นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ และก็ทบทวน ในสิ่งที่เรียนไปในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์คือ อะไรคะ วันจันทร์เราเรียนเรื่อง คุณครูประจำชั้นคนใหม่ พี่เลี้ยงคนใหม่ ห้องเรียนใหม่ และก็การแต่งกายใช่ไหมคะ พอวันที่2เราเรียนเรื่องพยัญชนะในภาษาไทยมี 44 ตัว และก็สระในภาษาไทย และก็ อักษรภาษาอังกฤษ 26 ตัว แล้วก็จำนวนตัวเลขนั่นเองใช่ไหมคะ 1 ถึง 10 ให้เด็กๆฝึก ทบทวนบ่อยๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้คุณครูจบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ